โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 กัน ตี 5 <laughs> กระบวนอิสระ และก็ Survival ที่จะทำอะไรก็ได้คนเดียว เราจะไป test ตัวอะไรกันอีก ด่านเดิมที่เราไว้ใช้ test ตัวละคร วันนี้ ซาคอนกับอูคอนไปแล้ว มาถึงทายูยะ นึกว่าคางูยะ เฮ้ย อ๋อ มีนี่ มันมีตัวละครคายูยะ คางูยะอยู่แล้วนี่ใช่ไหม ไหน เอ๊ะ ไม่มีเหรอ มีสิ มีในงานโธ่ นี่ มา ทายูยะ กับคุยมาน โซ่เสียงมายาฝัน คุยมานเสียงรอยล่อง รอยร่องนะ ไม่ใช่ร่องนะร่อง <laughs> เสียงรอยล่อง แล้วก็ขุยมานโซ่ เสียงมายาฝันนะปะ มีชุดเดียว ชุดเดียว เสียงรอยร่องอะไรรอยร่อง <laughs> เขาอาจจะเขียนผิดก็ได้ มาดูกัน เธอมีความสามารถอะไร เอ้ย ทำไมมีรูปอะไรอยู่ข้าง อ๋อ ผมจำได้แล้วตัวนี้มัน ใช้เสียง ใช้คุย ในการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาพมายา ไหน นี่ไง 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 อันนี้กดโจมตีนะเนี่ย นี่กดโจมตีนะเนี่ย เหมือนตัวที่ใช้นี่เลยอ่ะ ตัวที่ใช้ฟองอ่ะ นี่เอาไป เสียงมารลอยลอง <laughs> ลอยลอง เอาไป คุยมัน เฮ้ย หลบ โจมตี ไหนมาดูว่าโจมตีก่อน มาดูท่าโจมตีก่อน ว่ามันเป็นยังไง แค่นี้เอง แค่นี้เอง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะ เฮ้ยจุ๊บ ตีไปข้างบน แค่นี้ สรุปอาวุธเขาคือขุยครับ เสียง อาวุธเขาใช้เสียง ระยะประชิดไม่เก่ง นี่ระยะประชิดมีแค่นี้ แล้วลองอนาล็อกเร็วๆแล้วกด เฮ้ยซุป คาถาอัญเชิญ คาถาอัญเชิญแล้ว นี่แน่ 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 เป็นไง แล้วเราก็ยืนบังคับ เอาไป ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ นี่แน่ โจมตี ตีแน่ ยักษา ยักษากรงเล็บ ยักษากรงเล็บช่วยแม่ด้วย อ๋อ ช่วยแม่ด้วย ป้องกันแม่หน่อย ปี๊ดปี๊ด เป่าปี เอาไป นี่แน่ โจมตี ทำไมมันยากจังเลยโจมตี มีแค่นี้เหรอ นี่แน่ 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 แต่อีกตัวหนึ่งอะ คาถาอัญเชิญ ยักษ์พิโรธกระบอง ไง ยักษ์พิโรธกระบองครับ อ้าว แล้วเราเข้าไปทำไมล่ะ แล้วเราจะเข้าไปทำไม โจมตีเลย โจมตีแม่หน่อย โจมตี แค่นี้เหรอ แค่เนี้ย เฮ้ย มันต้องโจมตีดีกว่านี้ดิ นี่ไง ตาม มันเหวี่ยงช้า เอาตัวผ้าพันแผลมา นี่ไง คาถาอัญเชิญ ตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้เร็วหน่อย ตัวนี้เร็วหน่อย โจมตี นี่แน่ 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 ไง เรามาดูอันติ เอาไปกิน คุยมัน โซ่เสียงมายา ตายไปซะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันบังคับอะไรหลายอย่างเหลือเกิน
ゲス野郎。
ไอ้งั่ง <laughs> ตัวนี้ไอ้งั่ง <coughs>
てめえは弱すぎなんだよ。
แกมันอ่อนหัดเกินไป เก่งเก่ง แต่รู้สึกมันวุ่นวายอ่ะ แต่เธอตีเตะต่อยไม่เก่งนะ ไม่เก่งเตะต่อย นะ เธอเตะต่อยไม่เก่ง คาถาเชิญ มา เอาไป เสียงคุยลอยล่อง โจมตี รวด นี่ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้รู้สึกว่าเร็ว นี่แน่ นี่แน่ ตัวนี้รู้สึกเร็ว นี่เข้ามาไม่ได้ โดนกัน กลับมาหาแม่ กลับมาหาแม่ลูก อ้าว ไม่กลับ สู้ต่อไป สู้ต่อไป เอ้ย ซึบ กลับมา ไม่กลับ อุ้ย ตัวนี้เตะไกลเลยอะ รู้สึกช่วยบล็อกไว้ได้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน แต่วิ่งช้า เฮ้ย ซึบ โจมตี เป่าคุย โจมตี นี่ นี่ กระถางเชิญกุกเล็บ มา อ๋อ แต่มันก็ไอ้นี่เหมือนกัน โจมตีสิ โจมตี เหมือนเป็นหุ่น สายหุ่นเชิดอะ
弱いのに出てくんじゃねえよ、このクソ野郎が。
<laughs> เฮ้ย <coughs> จะไอเหรอ เก่งนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย เธอไม่ธรรมดาครับ อย่างนี้เราเสก เรียกออกมา ฐานเชิญ แล้วโจมตี โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวก่อน ดูดิ ถ้าเราไม่เป่าขุยมันจะไม่ตีให้เรา แล้วขุย แล้วตัวนี้ตีช้ามากเลย บัก บัก โจมตี โจมตีแม่หน่อย โจมตี โจมตีทีเดียวเอง โอ้โห ไม่ work ตัวนี้ไม่ work เอาตัวผ้าพันแผลมา พันธนาการ คาถาเชิญ พันธนาการ ตีแน่ ยักษ์สาพันธนาการ ไม่ละ นี่ อยู่นี่ เฮ้ย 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 เจ้าอันติไป อันติไป โจมตี เฮ้ย ซึบ ปึ๊บ ปึ๊บ โจมตีอีก <laughs> ตลกดีว่ะ นี่แหละถ้าเราอัญเชิญอยู่แล้วเราเก็บเรียกเก็บไม่ได้เหรอเก็บอ๋อเก็บก็แค่นี้เองนี่เขาไปต่อยธรรมดาก็ได้ เราก็ต่อยหมัดมวยได้แต่ไม่เก่งมาก เราต่อยหมัดมวยได้แต่ไม่เก่งเอาไปอันติที่สวยงาม โซ่พันธนาการ ไกลป่ะอู้ไกลอยู่นะเนี่ย และอันนี้ล่ะ เสียงลอยล่อง นี่แน่เสียงลอยล่องแค่นี้เหรอไม่ค่อยจะเจ็บปวดเลยนะ ถ้าเรายิงไปเรื่อยๆอ่ะ ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ เป่าคุยไปเรื่อยๆเป่าคุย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 เรื่อยๆ เฮ้ยซุปรู้สึกก็เขาก็ไอ้นี่เข้ามาหาเราได้นะ เฮ้ยซุป รู้สึกจะเน้นคาถาอัญเชิญ โจมตีเนี่ยเน้นคาถาอัญเชิญมากกว่าผมว่า คาถาหุ่นเชิดนี่แน่ยักษา ยักษา ไงล่ะแล้วก็ติ skill ลอยล่อง ดีมากลูกพ่อลูกพ่ออะไรลูกแม่ผู้หญิงตัวผู้หญิง ดีมากลูกแม่ <laughs> สำหรับคนชอบเชิดหุ่นแนะนำเลย ทายูยะ สายเชิดหุ่น เป่าคุยบังคับ พอยักษ์มันได้ยินเสียงจำได้ว่ามันสู้กับไอ้นี่นะ ใครวะ <laughs> ไอ้เนี่ยเงาอ่ะชื่ออะไรวะ อึสอึสอึส มา แล้วก็ ตัวพัดมาช่วยถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวก่อนผมนึกชื่อไม่ออกขอนึกก่อน อ่ะยักษ์ออกมา อยากจะใช้ยักษ์ตัวนี้นะแต่ว่า โจมตี เป่งแต่มันช้าตัวเนี้ย โจมตีโจมตี ตาม เปกเปกกลับมา หาแม่ โจมตีอีกบากบาก กลับมานี่คาถาอัญเชิญตัวใหม่ บู เอาอยู่ตรงนี้อย่างนี้ นู่นมาหาแม่ลูกลูกช่วยแม่ด้วยนี่แน่ เอาไป โจมตีเจาะเกาะ ไปวิ่งไปทวงคาถาอัญเชิญกรงเล็บ โจมตีเข้ามาเข้ามาสิจ้าเข้ามาสิจ้า เข้ามายืนบังไว้ยืนบังไว้ เอ้ยย่อยืนบังแม่ไว้ดีมากดีมาก อนาล็อกเร็วๆแล้วกดดิ้งเป็นไงล่ะ เข้ามา ไม่ได้หรอกโจมตีโจมตีโจมตีไงล่ะ อันติจบแบบสวยงามลาก่อนอานาบิ จากนี้ละตายไปซะเจ้าโง่ เรายังไม่แปลงร่างให้ดูครับ
ゲス野郎。
ไอ้งางเอ๋ยแค่เตะเหรอ
弱いのに出てくんじゃねえよ、このクソ野郎が。
โหดครับโหด แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ยืนเป่าคุยอย่างเดียว <laughs> สายเชิดหุ่น สายเชิดยักษ์ มา ตอนนี้ไม่ใช่วอร์มแล้ว ตอนนี้คือของจริง ของจริง ทายูยะ กาอาระ การะเจอใครดี ชาร์จพลัง ฮึซึบ ไม่โดนไม่โดนขอชาร์จเต็มๆก่อนนั่นแหละมาดูกัน นี่โอ้โหเป่าคุยเหมือนเดิม นี่ไงนี่ไงงำเป็นไงแล้วดู skill มาดู skill หน่อยปีส ปีส เหมือนบังคับเหมือนอะไรวิญญาณป่ะเสียงบังคับวิญญาณเดี๋ยวก่อนนะ แดนมาน โอ้โหอะไรอะไรเมื่อกี้แดนมานเดี๋ยวก่อนนะ แดนมานมิกสันยีอะไรสักอย่าง เดี๋ยวลองไปร่างใหม่อ้อ ขอโทษกาลาต้องเจอตัวนี้ขานเชิญ โจมตีตีตีแน่ โจมตี โจมตีเอาแย่แล้ว แย่แล้ว หาพลัง เอาไปก่อนนี่แน่เสียงอ๋อเสียงคุยแห่งความตายไม่นะ ไม่ กระถานเชิญกรงเล็บ บังไว้บังไว้นี่ช่วยแม่หน่อยช่วยแม่หน่อยแม่ขอชาร์จพลังก่อนตัวป้องกันตัวกรงเล็บดีสุดนะผมว่า นี่แน่ ชาร์จพลังเต็มที่มาดูกัน อัน skill แดนมานมิกสันยี <laughs> แดนมานมิกสันยี เพลงแห่งความชั่วร้ายดีกว่าเพลงแห่งความชั่วร้ายงำแล้วไปเตะต่อใกล้ๆนี่อุ้ยโหด
弱いのに出てくんじゃねえよ、このクソ野郎が。
คือเรียกยักษ์ออกมาบล็อกการโจมตีได้ ระเบิดพลังก็โหดเหี้ยม แดนมิกสันยี <laughs> เพลงแห่งความชั่วร้าย เก่งเก่ง แต่ผมไม่ค่อยถนัดเชิดหุ่นแต่นี่ถือว่าเรียกง่ายก่อนนี่ไง นี่ชาร์จพลังตอนนี้แหละ ไปหุ่นก็จะหายไปครับเรียกหุ่นมาบล็อกเอาไปเพลงแห่งความชั่วร้ายไงล่ะเอาไปอีกเพลงแห่งความชั่วร้าย วิญญาณเป็นแบบวิญญาณรูปร่างงูนะ เข้าไปต่อย เข้าไปต่อยก็จะใช้วิญญาณกัดกิน เอาไปเวว เววเววเรียบร้อยหมดแล้วอัญเชิญหาอัญเชิญยืนเงินหลบก่อนหลบก่อน หลบมาเฮ้ยซึบซึบ มาเลย นี่ไง เฮ้ยอย่าเอ้ย กดท่อนไม้แล้วนะยืนเป่าคุยอยู่อะยากยากเว้ย กดกรงเล็บด้วย ยักษา กรงเล็บขึ้นมาหาแม่หน่อย นี่แน่กระเด็นไปก่อนถอยหลังเป่าปี skill ulti สวยงาม ไม่ได้ไม่สำเร็จไม่สำเร็จยักษ์ออกมา มา skill หวด อะไรโดนอะไรไม่โดนยืนหลบหลังยักษ์ไว้ เอา skill มาบล็อกการโจมตีไว้ ไปโจมตี ไม่ได้ฮะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ฮ่าฮ่าแปลงร่างดีกว่า ร่างนี้โหดเหี้ยมสุดแล้วแล้วก็โจมตีระยะใกล้นี่ ล็อกหลบไม่โดนมานี่นี่แน่งูมรณะ เอางูไปกิน งูเสียงเพลงแห่งความชั่วร้ายงูรู้จักไหม เสียงเพลงแห่งความชั่วร้าย โจมตีระยะใกล้ ตามยังล่างไม่หมดหนีโอ้โหหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอัญเชิญ ชาร์จพลัง เข้ามา เอาไปอันติ คุยมัน <laughs> ตายไปซะจบอย่างสวยงาม
ゲス野郎。
แต่กว่าจะจบมันก็ แบบลองล่างไงระเบิดพลังแล้วลองล่างลอง skill ดู รู้สึกยิง แบบว่าปล่อยวิญญาณไปกัดกินมันจะดูโอเคกว่าเข้าไปต่อยตีนะ เดี๋ยวกลายร่างใหม่ มา กลายร่างผู้หญิงกับผู้หญิงเจอกัน กลายร่าง อะไรครับอะไรครับ อะไรคะดิต้องอะไรคะอัญเชิญ โจมตี ไม่โดนมาจ้า เพลงที่จะกัดกินวิญญาณของเจ้า ก็คือเพลงของข้า ฮ่า งำงำ งำข้าจะกินวิญญาณของเจ้าเข้ามาเหรอ เข้ามาเหรอเข้ามาก็โดนกัดกินวิญญาณสิ รู้จักไหมเพลงวิญญาณเนี่ย งำหมดแล้วอ้อหมดแล้วอัญเชิญ หลบหลังอัญเชิญ อย่าร้องเอ้ยอย่าชาร์จ เข้ามาเลยข้าหลบอยู่หลัง เจ้านี่อยู่เข้ามาเข้ามา ท่วงทำนองนี่งานดูท่วงทำนองของข้าซะก่อน โจมตี เตะต่อยนี่ไงนี่ไงอย่าเข้ามา เอามาผ้าพันแผล สู้เขา
かかってこいよ。
หาพลังเต็มที่ นี่แน่ชาร์จพลังก่อนชาร์จพลังก่อนฮึซึบไม่โดนผ้าแผลช่วยแม่ด้วยผ้าพันแผล ตามกวง ขอแปลงร่างก่อนขอแปลงร่างก่อน นี่แหละใช้ร่างนี้จบ มันจะต้องจบอย่างสวยงาม เอาไปปีส ชน กัดกินไม่โดนทุ่มเฮ้ยเรายังไม่ได้ทุ่มเลยนี่ว่า จับนี่ไงนี่ไง เอาไปปีส เรียบร้อย
弱いのに出てくんじゃねえよ、このクソ野郎が。
ท่วงทำนอง เพลงมันดุจริงๆเลย จำได้แล้วในการ์ตูนที่มันจะเรียกยักษ์ตัวใหญ่ๆออกมาแล้วก็เป่าปี่แล้วยักษ์มันก็จะโจมตี แต่นี่มันจะยักษ์ตัวใหญ่กว่าเราหน่อยนึงนะ คาถาอัญเชิญ นี่แน่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยักษ์อยู่นี่ยักษ์ ระเบิดพลัง มาแล้วท่านโคคังเงะเอาไปงำเอาไปอีก งำเอ้ยไม่โดนเว้ย งำ โจมตีงำงำงำ <laughs> เสียงเพลงแห่งความชั่วร้าย แดนมาร แดนมารนี่แดนมารมิกสัญญีเรียกยากจังเลยใช้พลังก่อนหมดแล้วหมดแล้ว ปกป้องแม่หน่อยออกมาเจ้ากระบอง เข้ามาเลยโดนกระบองหวดนะจะบอกให้ ท่านี้ไป นะ เสียงเพลงแห่งล่องลอยโจมตีบัก เข้ามาคุ้มกันแม่ด้วย อย่าชาร์จ บัก บักบัก เอาตัวนี้ดีกว่า เป่าคุย นี่ไง
かかってこいよ。
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนหาพลังก่อนหาพลังก่อนแปลงร่างอัญเชิญ บักบักบัก หลบหลังอัญเชิญก่อนหาพลัง บักบักบัก ระเบิดพลังมาเลยมาเจอกับคุยหนูไหมคะ รู้จักคุยหนูไหมคะนี่ค่ะ ชอบฟังเสียงคุยไหมคะเรียบร้อยเอ้ย
弱いのに出てくんじゃねえよ、このクソ野郎が。
ง่ายได้ แต่ไม่รวดเร็วเท่าไหร่ <laughs> ใช้ได้เลยนะ นี่เล่นเอาไปเล่นด่านยากๆได้สบายเลย ไม่ได้ดิ มันจะมี ชาร์จจักระ ชาร์จจักระแล้วจะเสียเลือด มันมีด่านที่ชาร์จจักระแล้วเสียเลือด ไม่ work
せるなよ。
โอเค ขอชาร์จพลังก่อน ไม่โดน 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 นี่ กระเด็นไปก่อนเลยค่ะ ขอชาร์จพลังก่อนค่ะ มา
なめるなよ。
แดนรถ แดน มิกสัญญี รู้จักไหม เพลงแห่งความชั่วร้าย ถึงด้วย ไกลมาก ท่านี้ นี่แน่ เอาไป เอาไปกินอีก เรียบร้อย โดนงู โดนงูฉก โดนงูฉกเป็นไง รู้สึกยังไง จะตายแล้ว
死に損ないが。
คาถาอัญเชิญ อันติ เฮ้ย ไม่สำเร็จ นี่ นี่ เฮ้ย อันติเหรอ ช่วยแม่ด้วย ช่วยแม่ด้วย เยี่ยมมาก เสียงเพลงล่องลอยไปก่อน ล่องลอยไปก่อน เฮ้ย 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 แปลงร่าง เอาไป อันติ สวยงาม เยี่ยม เราชนะ ชนะเถอะ แปลงร่างมาแต่โดนอันติเรา ก็เรียบร้อย ไอ้งั่งด้วย คาถาเชิญ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ย เกือบโดนอันติ นี่แน่ นี่แน่ เรามียักษ์อยู่ เหมือนโกงยังไงไม่รู้นะ สองลุมหนึ่ง เฮ้ย ตัวนี้ แนะนำเล่นคลายเครียด รู้สึกดีกว่าเชิดหุ่นอีกนะ <laughs> เชิดหุ่นมันต้องไปพร้อมกับหุ่นถึงจะ work มา กายร่าง ไอ้ เจ้า เปลวไฟสีดำข้าไม่ต้องการชาร์จพลัง มาเลย ท่วงทำนองเพลงแห่งความชั่วร้ายเอาไป เมียวเมียว เมียวเมียว อุ้ยมันตามเนี่ยมันเหมือน missile ติดตามเนี่ยนี่ ไปอีก สอดไปเรื่อยๆเรียบร้อยอิตาจิ ไหนเก่งเหรอ เก่งเหรอเอาไปสิจ๊ะเงียม เอาไป หมดแล้วยักษ์ออกมาช่วยแม่หน่อยช่วย แม่หน่อยอ้าวช่วยแม่หน่อย เยี่ยมเยี่ยมชาร์จพลัง ยักษ์บังมิดเลย ยักษ์บังมิดนี่มันกันได้ทุกอย่างเลยยักษ์เนี่ย นี่เข้ามาโอ้ โอ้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  จับ ยักษ์นี่ไง นี่นี่นี่โอ้ อัญเชิญยักษ์ผ้าพันแผล ผ้าพันแผลมันเร็วผ้าพันแผลมนุษย์เร็ว นี่นี่ เอาไป ทุ่งทำนองล่องลอยนี่เยี่ยม ช่วยชีวิตหน่อย ยักษ์ไปไหนแล้ว ยักษ์ อัญเชิญไหมอัญเชิญใหม่ดีกว่านี่แน่ นี่แน่ นี่แน่แปลงร่างดีกว่า เฮ้ยไม่เอา คิวไปบักบักบัก แปลงร่างเอ้ย ใจเย็นใจเย็นแปลงร่างก่อนมา
なめるなよ。
ในร่างนี้มันดูเหี้ยมเกรียมมากเลยที่อ๋ออ๋ออ๋อข้าใช้คุยข้าใช้แค่คุยเจ้าอย่ามาทำร้ายข้า เอาไปทวงทำนองแห่งความชั่วร้ายเรียบร้อย เก่งครับ
てめえは弱すぎなんだよ。
แกมันอ่อนหัดเกินไป เฮ้ยผู้หญิงเถียงผู้หญิงแกมันอ่อนหัดเกินไป สนุกอยู่สนุกอยู่มันมีลูกเล่นเยอะมีทั้ง3ตัวเราจะเอาตัวไหนออกมาเล่น เอาละ <sighs> สนุกสนุกใช่ได้แล้วก็จะตัดจบแบบการ์ตูนไทยอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ